เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยกันต่อนะครับผม กะ เป็นยังไงกันบ้างครับสายรูดเราต้องขอโทษขออภัยครับสลับกันนะครับผมเนาะ สลับกัน เดี๋ยวเจาะไม่เข้าเดี๋ยวรูดไม่เข้า สลับกันครับผู้ใดมักทางใดกะ สลับกันครับผมสลับกันเจ็บเนาะ เรากะ เฮาขออธิบายคำว่าสายรูดจังหน่อยครับสมมุติว่าวันนี้เรารูดตั้งแต่น้อยแรกไว้แล้วนะครับผม วิธีเอาคืนก็คือว่า5 บาท10 บาท15 บาท15 บาทนี่รูดเบิดแม่นบ่ครับผมพรุ่งนี้ ไปเติมเคเลยครับผมพรุ่งนี้ เฮาก็ต้องเปลี่ยนเป็น20 บาทเพื่อเราจะได้เอาทุนของหมู่บ้านนี่มานะครับผมเนาะ เฮาต้องมีทุนเติมไว้ครับ ทุนเติมไว้เนาะ ทุนเติมเฮาเล่นหวย ฮานอยเฮาต้องมีทุนเนาะเล่นทุกมือนี่เฮาต้องมีทุนไว้นะครับผมเนาะ5 บาทสมมุติวันนี้เสียเลยครับทั้งวันเลย15 บาทนะ3น้อยนี่เฮาก็หลุดเบิดเลย พ่อมืออื่นน้อยแรก สนับสนุนให้เล่นน้อยแรกไว้ก่อนนะครับผมเนาะเขาบ้างหลุดบ้างเป็นเพียงแนวทางให้นะครับผมวิธี เฮาอยากได้ทุนเฮาขึ้นเขาก็ต้องบวก บองของหมู่บ้านไป15แล้วบอก วันรอบแรกของฮานอยแรกต้องเป็น20 บาท แล้วก็จะบวกไปทีละนิดบวกไปเพื่อเขาจะได้ทุนแล้วก็กำไรอีกนิดหนึ่งกลับขึ้นมาครับนะ อย่างที่สมมุติว่าเขาได้ไป4 วันเนาะเข้า4 วัน เข้า4หลุด1ประมาณนี้แหละความรู้สึกถ้า เฮาได้เฮาก็เก็บทุนเฮาไว้ก่อนครับ ประมาณนี้ครับผมเป็นเพียงแนวทางให้คิดให้คิดวิเคราะห์เหมือนกับล่าหุ้นคือกันครับผม เราไปดูล่าหุ้นสักนิดนึงครับผม ล่าหุ้นเนาะเฮาได้พูดไว้เสมอเลยว่า หมู่ว่านนี่ครับดูผลกันก่อนหมู่ว่านนี่เฮาให้ล่าหุ้นก็คือ2 กับ 7เนาะ เราให้เล่นหุ้นตั้งแต่แรกๆนะครับให้เล่นไว้ตั้งแต่แรกๆถ้าผู้ใด มาสาหรือว่าบ่ได้เบิ่งก็คือหลุดก็คือแบบว่าบ่ต้องเล่นไปเลยครับบ่ต้องเล่นครับให้มาเล่นมือใหม่เนาะเพราะว่าเราก็ลงให้ตั้งแต่กลางคืนนะครับให้ลงให้ตั้งแต่กลางคืน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม กว่าจะอัดคลิปลงได้ก็3 ทุ่มกว่าให้เขามาเบิ่งแล้วให้เล่นไว้ตั้งแต่แรกๆครับคืนนี้เช้า ถ้าวันไหนบอกให้เล่นดาวก็คือดาวเนาะมื้อคืนนี่มันจะบ่มีดาวเราก็เลยให้เล่นตั้งแต่นี้เช้าไว้ครับที่บอกว่าล่างอย่างเดียวก็คือให้ จับ2ตัวล่างอย่างเดียวรูด2ตัว ส่วนผลมันจะมาจีนนะครับ พ่อเขาจีนปุ๊บ2กับ7ใช่ไหม7มาครับจีนมาปุ๊บหยุดครับให้หยุดหยุดเราไม่ใช่ว่า มาปุ๊บเฮาจะเล่นเลยก็บ่ได้นะครับผมเนาะเฮาก็บ่การันตีจังซั่นเฮาให้เล่นตั้งแต่ หุ้นแรกๆไว้เลยครับผมถ้าผู้ใดมักบนเอาง่ายๆครับต่อไปเปลี่ยนแล้วครับผมมันมาส่วนมากมันมาบนมา ตายเลยนะส่วนมากมาบนเลยครับเอาง่ายๆเลยครับถ้าผู้ใดมักบนก็ลูดบนเนาะผู้ใดมักล่างก็ลูดล่างกันแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าเราการันตีให้ล่างมือนี้มันเข้าแต่บนเลยครับผม7กับ2เฮา เอาเป็นว่าท่านผู้ชมมักบนก็ลูดบนนะ2ตัว มักล่างก็ลูดล่างนะถ้าเข้าแล้วขอร้องให้หยุดพ่อพ่อครับพ่อ ถ้าเข้ามาปุ๊บหยุดเลยครับผมอย่างเช่น ล่างเนาะมาปุ๊บ2ครับ อันนี้เข้าตั้งแต่อันแรกครับนี่เช้า เราก็เป็นเพียงแนวทางให้ครับ เข้าแล้วก็หยุดกันแล้วกันครับพรุ่งนี้ครับ13 เมษายนเราไม่รู้ว่ามันจะมีหุ้นกี่หุ้นนะ แต่ให้เล่นไว้ตั้งแต่หุ้นแรกๆครับ13 เมษายน ล่าหุ้น3กับ5ครับ รูด2ตัว3กับ5เอาเป็นว่า ใครชอบบนก็เล่นบนนะครับใครชอบล่างก็เล่นล่างกันเลยกันนะครับผมเนาะเรา เสียเซลล์เนาะ เล่นวันนี้เล่นตั้งแต่คืนนี้นะครับคืนนี้มีดาวโจนส์ตีออกประมาณตี 3ตี 4เนี่ยนะครับผม เล่นตั้งแต่ดาวโจนส์นะครับ3กับ5ลูด2ตัวชอบบนก็บนไปชอบล่างก็ล่างไปเล่นแต่ดาวนิจีนหั่ง ยาวลงมาเลยครับผม ไปต่อฮานอยครับ มา ฮานอยครับผมฮานอย เป็นเพียงแนวทางตัวเลือกให้อีกทางช่องหนึ่งก็แล้วกันครับ ฮานอยของเฮา เฮาก็ยัง มาตลอดนะครับช่องผมมาตลอดให้กำลังใจกันให้อยู่กันไปครับ ให้เข้าใจกันนะครับผมเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเพียงแนวทางให้ครับผม สายหลุดขอโทษขออภัยกับวันนี้ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ ถ้ามันบ่เข้า3ตานี่ พรุ่งนี้ขอให้ตาแรกบวกทบไปอีกครับขอลองให้ว่า ก็เข้าใจนะครับว่าเราการที่เรามาเล่นหวยเฮาก็บ่มีทุน แต่ว่า ต้องมีทุนนะครับต้องมีทุนตามมันนะครับผมเล่นฮานอยเนาะมา ฮานอยพิเศษนะครับผม408เข้าครับเข้า08ตัวกัน ล่างออก82เข้าครับตัวเด่นเข้า สายหลุด ฟันธงผิดไปครับไปเข้านอยเวียดนาม นอยปลอม นอยเวียดนามนู่นแหละครับ7เนาะ ตัวเด่นเขาแค่ตัวเด่น2ครับ พิเศษถ้าเขาใครชอบสายเจาะเข้าบนล่างครับผม ปกติออก039ล่างออก45หลุดครับ ส่วน VIP ออก898ล่างออก24เจาะไม่เข้านะครับ24บริเจาะเนาะ โอเคครับผมเขาแต่น้อยแรกเราขอหยุดขอหยุดครับมา พรุ่งนี้ครับอันอังคารวันที่13เมษายนวันสงกรานต์13เมษายนวันสงกรานต์ครับฮานอย สายหลุดสายวิ่ง5ครับ ลูด5วิ่ง5พรุ่งนี้คำนวณได้หาเนาะ ลูด5วิ่ง5จัดไปครับ50ตัวเน้นครับ50 53ตัวแดง50 53 5จับคู่ครับ57 58 50 53 57 58ลูด5วิ่ง5มาบอบาทนี้ครับ กะแนวทางนะครับผมแนวทาง วิเคราะห์คำนวณมาแล้วแต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันอีกทีครับผมมากกระจัดไปครับ ตัวเด่น5กับ7ตัวเด่น5กับ7 7จับคู่ครับ70 73 78 70 73 78ครับผม ไปต่อกันเลยครับตัวกันครับ03 08 38ตัวกันครับ03 08 38ขอให้มาขอให้สมหวังได้ดังใจนะครับผม มันก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกได้ 100% บอ แต่กะ เข้าบางรุดบางนะตัวนี้เขาก็ต้องย้ำไว้เสมอครับผม ว่ามันจะเป็นประมาณใดเนาะ เอาง่ายๆครับ เอาง่ายๆครับ ถ้าสายรูดบ่เข้ามืออื่นเขาต้องเพิ่มยอดนะ สายเจาะกะ ประมาณนี้ครับ10ตัวครับสายเจาะสายรูดพรุ่งนี้ฟันธงไปที่5ไปต่อครับผมกับ3ตัว350 750 150 8 3 8 5 3จัดไปครับผมกับแนวทางฮานอยมืออื่นวันสงกรานต์ ก็ ระวังโควิดไว้น้ำเด้อครับผมเป็นห่วงทุกๆคน ถ้าบ่จำเป็นกะ บ่ต้องไปไหนเนาะอยู่บ้านครับเพื่อความ สุขภาพตัวเองนะโควิดอันตรายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆครับผม